สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีพับเหรียญโปรยทานนะคะ ดอกผีเสื้อค่ะ ง่ายแล้วก็ประหยัดริบบิ้นค่ะ วันนี้ใช้ริบบิ้นเบอร์สองจำนวนสี่เส้นค่ะ ความยาวนะคะที่ใช้อยู่ก็คือเส้นละยี่สิบเจ็ดเซนติเมตรค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทั้งสองด้านให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเรียงทั้งสี่เส้นให้เสมอกันค่ะ วัดลงไปจากตรงรอยที่พับไว้ก็คือแปดเซนติเมตรครึ่งค่ะ วัดได้แล้วพับวางลงไปค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ เส้นที่หนึ่งเป็นฐาน ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ ต่อมาเส้นที่สองค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่สามค่ะ จับตรงรอยพับนะคะ เอามาคล้องเส้นที่สองค่ะ เส้นต่อมาเส้นสุดท้าย จับตรงรอยพับสอดมาจากทางซ้ายมือ สอดผ่านช่องที่หนึ่งมาค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นให้กว้างๆค่ะ กางออก รวบปลายหางของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วให้เราพลิกกลับด้านค่ะ เริ่มจากเส้นสีเหลืองนะคะ พับเส้นริบบิ้นไปทางด้านหลังค่ะ ให้ปลายริบบิ้นชี้ไปทางขวาค่ะ กดที่มุมลงไปนะคะ นี่ค่ะ ให้เป็นรอยแบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นพับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาค่ะ ให้เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ แล้วกดลงไปค่ะ จับที่ปลายเส้นริบบิ้นมาสอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงออกมาค่ะ ดึงออกมาให้ มุมทั้งสองด้านชนกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ต่อมาค่ะเส้นที่สาม ต่อมาเส้นสีขาวพับไปทางขวามือปลายริบบิ้นชี้ไปทางขวา กดลงไปที่มุมเลยค่ะ พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาให้เป็นสามเหลี่ยมแล้วกดลงไปค่ะ จับปลายริบบิ้นสอดลงไปที่ฐานค่ะ เราดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เนี่ยค่ะค่อยๆดึงไล่ให้มุมทั้งสองด้านมาชนกันเลยนะคะเนี่ยค่ะ ให้เป็นรูปสามเหลี่ยมเหมือนที่เราพับไว้แบบเมื่อกี้นะคะ เส้นที่สามเส้นสีเหลืองค่ะ พับเส้นริบบิ้นนะคะไปทางขวาปลายริบบิ้นชี้ไปทางขวา กดลงไปที่มุมเลยค่ะ พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาให้เป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะ กดลงไปเช่นกันค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะสอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ หลังจากนั้นไล่ทั้งสองมุมให้ชนกันเลยนะคะนี่ค่ะ ต่อมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะพับเส้นริบบิ้นไปทางด้านหลังของเส้น ปลายริบบิ้นชี้ไปทางขวากดไปที่มุมเลยนะคะ พับตรงกลางเส้นริบบิ้นกลับลงมาให้เป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เริ่มจากเส้นสีขาวเป็นเส้นแรกค่ะ พับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้าไปด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่างค่ะ ค่อยๆดึงออกมาค่ะ ค่ะ ต่อมาเป็นเส้นที่สองก็คือเส้นสีเหลืองเอาสีขาวลบมาค่ะ จับขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีเหลืองค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาด้านล่างดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่สามค่ะ พับปลายริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดปลายริบบิ้นไปทางขวาค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐานค่ะ ดึงปลายริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ พับเส้นริบบิ้นนะคะขึ้นไปด้านบน พับกลับลงมา ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปนะคะที่ฐานค่ะ ดึงปลายริบบิ้นออกมาค่ะ พลิกกลับด้านค่ะ เส้นจากด้านบนสอดลงมาด้านล่างค่ะ เส้นจากขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ เส้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ เส้นจากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วตัดปลายทิ้งทั้งสี่มุมเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ เราก็จะมีวิธีพับเหรียญโปรยทานมาแนะนำทุกๆวันขอบคุณค่ะ